สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
เห็นไหมถ้าเกิดว่าเป็นสร้อยสแตนเลสนะครับเราก็สามารถใส่ไว้ที่คอของเราได้ตลอดนะครับพอ เราต้องออกไปข้างนอกเราก็เอาแมสมาใส่ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับลาเนสในรายการ nestrilite ทางช่องใจรี่และ108 ชานะครับวันนี้เราจะมารีวิวสร้อยห้อยแมสค์นะครับสร้อยห้อยหน้ากากอนามัยนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับตามสไตล์ของรายการเรานะครับจะต้องมีการปูเรื่องนิดนึงนะครับ ก็วิวัฒนาการของแมสของเรานะครับก็เริ่มมาจากเป็นหน้ากากอนามัยแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะที่มันก็ขาดแคลนนะครับแล้วก็ มีราคาแพงนะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยมองว่ามันเป็นขยะด้วยนะฮะเราก็เลยหาตัวเลือกอื่นดีกว่านะครับเราก็พบว่ามันมีหน้ากากผ้านะครับก่อนหน้านี้มันจะมีหน้ากากผ้าด้วยซึ่งเราก็มีนะฮะแต่ว่าไม่ได้เอามาโชว์นะฮะพอเป็นหน้ากากผ้าปุ๊บมันก็จะมีปัญหาเรื่องของเวลาที่เราจะเก็บนะครับคือเก็บแบบชั่วคราวอ่ะเช่นเวลาที่อาจจะสแกนหน้าเนาะแบบปลดล็อกโทรศัพท์อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะต้องแบบเอ้ยทำยังไงเอามาไว้ที่คางก็เห็นบอกว่าไม่ดีใช่ไหมเพราะว่าเวลาที่เราสูดหายใจเข้าไปเนี่ยพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆมันก็จะติดอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับตรงทุกๆบริเวณที่ไม่มีแมสปกปิดนะโดยเฉพาะที่คางที่คออะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นเนาะเราก็เลยเห็นหลายคนนะครับซื้อหน้ากากแบบนี้มาใช้กันนะครับก็เป็นหน้ากากผ้าพร้อมสร้อยในตัวนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้พอเราไม่ใส่มันก็จะแขวนอยู่แบบนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะหนักกว่าเดิมหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่านอกจากน้ำลายของเราแล้วฝุ่นสิ่งสกปรกต่างๆนะครับของตัวเองแล้วใช่ไหมก็จะมีของคู่สนทนาของเราด้วยนะครับในกรณีที่ตอนนั้นเราไม่ได้ใส่อยู่นะครับมันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้พอดีใช่ไหมเขาคุยปุ๊บ droplet นะครับมันก็มาหล่นลงตรงนี้นะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดียังไงนะครับไม่รู้ว่าเป็นดาบสองคมหรืออะไรยังไงเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับมันก็ใส่แบบนี้ใช่ไหมก็เท่ดีหล่อดีนะครับสีดำด้วยอะไรเงี้ย แมนๆเข้มๆนะ หลังจากนั้นนะครับมันก็มีสร้อยแมสออกมานะครับอันนี้สร้อยแมสมันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเราเนาะแต่ว่าเราก็มองว่าเฮ้ยแบบนี้มันจะเหมาะกับเราเหรอวะ อันนี้คือไม่ได้ซื้อนะ ถ้าให้ซื้อก็ไม่ซื้อนะครับ แต่ว่าเราได้มาฟรีเนาะ แล้วก็เอาให้แม่ใช้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาคิดว่า หน้ากากผ้าพร้อมสร้อยห้อยคอเนี่ย ก็ดีนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาอยู่ก็คือว่ามันจะต้องมีการซักใช่ไหม ซึ่งเราก็แบบแอบขี้เกียจนิดนึงนะครับ เราไม่ได้ซักผ้าทุกวันเหมือนแต่ก่อนนะฮะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยซักผ้าเกือบทุกวันเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ แต่ต่อให้ซักทุกวันนะครับ มันก็ไม่เป็นผลดีต่อแมสด้วยนะฮะ ถ้าเป็นของ GQ อันนี้ซึ่งเราเคยรีวิวเอาไว้แล้วนะครับ มันก็จะแบบมีคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถกันน้ำได้อะไรเงี้ยนะ แต่ว่ากันน้ำได้ในกรณีที่ยังไม่ได้ซักครบ 30 ครั้ง หมายความว่าถ้าซักครบ 30 ครั้งแล้วเนี่ย มันก็จะกันน้ำไม่ได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ พอกันน้ำไม่ได้เนี่ย น้ำนะที่นี้คือสารคัดหลั่งเนาะ น้ำมูกน้ำลาย น้ำตาอะไรต่างๆนะครับ ของคน คนอื่นนะที่มันจะผ่านหน้ากากเข้ามาแล้วก็เข้าไปสู่ระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ระบบทางเดินอาหารของเราก็จะทำให้เราติดโรคนะครับ ซึ่งอันนี้ก็รู้สึกว่าจะซักไป 4 5 6 ครั้งแล้วประมาณเนี้ย ตอนแรกๆก็แบบพิถีพิถันซักมือด้วยสบู่อย่างดีนะครับ แต่หลังๆมาก็ใส่ลงไปในถังพร้อมกับเสื้อผ้าเลยจ้า สรุปสุดท้ายนะครับ ก็เลยวนกลับมาที่เดิมนะครับ ก็คือเป็นหน้ากากแบบนี้นะฮะ ซึ่งแบบนี้ก็คือหมอเขาแนะนำไม่ให้ใช้เกิน 1 วันเนาะ ก็โอเค 1 วันก็รับได้ว่าอะไรอย่างงี้ อาจจะมีขยะเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ว่า ก็คงจะดีกว่านะครับ กับการที่เราไม่ต้องไปแย่งเครื่องช่วยหายใจกับคนอื่น ไปเป็นภาระของสังคม ภาระของบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆนะครับ แล้วเราก็เลยสรุป final มาเป็นอันนี้ แต่เราก็ไม่ได้จะใช้แค่อันนี้อย่างเดียวนะครับ เวลาที่จะเก็บก็แบบต้องพับ แล้วก็หาซองพลาสติก ซองซิปอะไรใส่เพื่อเก็บให้มันแบบ sterile สุดอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เราก็ไม่ได้จะทำแบบนั้นนะฮะ เราก็ยัง happy กับการที่จะแบบห้อยคอแขวนคออย่างนี้อยู่นะครับ แล้วการที่เห็นคนอื่นเขาใช้ในลักษณะนี้นะครับ เราก็แอบมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องใช้แล้วป่ะ เราต้องมีแล้วป่ะ อะไรเงี้ย <laughs> มันเป็นอุปสงค์เทียม ก็เลยซื้ออันนี้มานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราใช้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แล้วทำไมถึงซื้อเป็นอันนี้ใช่ไหมหนึ่งก็คือมันดูเท่นะครับ มันไม่ดูเป็นแบบว่าเด็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เวลาที่เอาจะแกะได้ไหมวันเนี้ย สมมุติว่าท้องฟ้ากลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> โควิดมันหายไปจากโลกของเราแล้ว หรือว่ามันกลายเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วไม่น่ากลัวแล้วอะไรเงี้ยสร้อยอันเนี้ยเราก็ยังสามารถที่จะเอามาใส่เป็นสร้อยพระหรือว่าใส่เป็นสร้อยอย่างเดียวก็ได้แบบเท่ๆเก๋ๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้เขาเคลมไว้ว่าเป็นสแตนเลสเนาะไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะครับจำนำไม่ได้แล้วมันไม่ใช่ทอง ไม่ใช่ทองเคด้วยนะฮะ มันก็จะมีเหมือนกันเลยนะครับ กับสร้อยใส่แมสทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีไอ้ตัวนี้มันเรียกว่าอะไร ก้ามปูใช่ไหมซึ่งเราก็สามารถที่จะเอามาใส่กับแมส อาจจะไม่เหมาะกับผู้สูงอายุสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันอันเล็กเนาะแต่ว่ามันก็เท่ากับไอ้อันนี้ของแม่นะ เนี่ย เหมือนกันเลย ก็จะเป็นแบบนี้ ขออนุญาตถอดพวกนี้ออกนะครับ มันแย่งซีนกัน <laughs> ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะครับ เห็นไหม น้ำหนักก็ไม่ได้มากนะครับ เส้นก็ไม่ได้ใหญ่เนาะ ถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าสร้อยเส้นเล็กๆมันเหมาะสำหรับผู้หญิงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะหาเจ้าที่แบบมันเป็นเส้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เรา happy ราคา 49 บาทนะ ก็สั่งมานะครับ ก็ใส่เหมือนเดิม ดึงนะฮะ ดึงให้มันแบบคุมลงมาที่คางมากๆ แล้วก็บีบลวดตรงดั้งเนี่ยให้มันเข้ากับรูปดั้งนะครับ มันจะมีการ fit test เนาะ กดแล้วก็เป่า อันนี้รู้สึกว่าจะซัก เผลอซักไปนะ <laughs> พอเราจะถอดเราก็แบบเกี่ยวที่สายของหูเนี่ยนะครับ ของแมสเนี่ย เกี่ยวลงมาอย่างเงี้ย แล้วก็ทิ้งมันลงไปแบบนี้ ถ้าจะให้ดีก็แบบพับมันนิดนึง แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าคลี่มันออกมาแล้วอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยอยู่ทรงละ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งนะครับ โควิดมันหมดจากโลกไปแล้ว หรือว่ามันกลายเป็นโรคประจำถิ่น โรคติดต่อแบบสามัญไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้คู่กับแมสแล้วใช่ปะ จะเอาสร้อยร้อยลูกปัดแบบนี้มาใส่เล่นใส่หัวมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ยเราก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ใส่แล้วมันก็จะยาว น่าจะ 2-3 นิ้วถึงลิ้นปี่นะครับ ความยาว ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มันคือการพรีวิวแกะกล่องเนาะ ซึ่งมันไม่มีกล่องนะ มันใส่มาในซองพลาสติก แล้วก็ยัดใส่ในซองกระดาษแบบนี้อีกที เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเป็นสร้อยสแตนเลสนะครับ เราก็สามารถใส่ไว้ที่คอของเราได้ตลอดนะครับ พอเราต้องออกไปข้างนอก เราก็เอาแมสมาใส่ อาจจะมีเวลาว่างหน่อยนะครับ ก่อนที่จะถอดแมสอะไรเงี้ย อาจจะแบบรถติดไหมอะไรไหมนะครับ เราก็เอามันมาประกอบร่างใส่กันนะฮะ ก็คงไม่เหลือบากว่าแรงเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกสร้อยที่เป็นด้ายถักเส้นใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับ ไอตัวก้ามปูมันก็จะอันใหญ่ใช่ไหมก็อาจจะใส่ได้ง่ายใส่ได้สะดวกกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะตามมาด้วยขนาดที่ใหญ่โตแบบนี้แหละนะฮะ โอเคนะ ไปแล้วไปแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์ แค่ Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ